10 ตุลาสุภมงคลสมัย ร้อยมาลัยน้อมถวายนบ เกศา บรมครู ผู้คน พบวิชา ธรรมกายรัตนากลาง กมล เอ้ย136 ชาตการพระวิมุตติ นำสิทธิหยุดมนัสมัน บังเกิดผล ขอพระมงคลเทพมุนีช่วยบันดล พานรชนสู่ วงพระ นิพพาน
กราบนมัสการพระอาจารย์และสวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับสัปดาห์นี้เป็นโอกาสพิเศษนะครับที่ทางรายการของเราได้ออกอากาศตรงกับวันเกิดรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรหรือหลวงปู่สดของพวกเรานั่นเองครับซึ่งสถานที่ที่เราใช้ถ่ายทำอยู่นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นห้องพระผู้ปราบมารนะครับหรือห้องของหลวงปู่นั่นเองครับซึ่งเป็นหนึ่งใน10สิ่งมหัศจรรย์ของวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลเช่นกันครับ ห้องนี้พิเศษอย่างไรและกลายมาเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ได้อย่างไรนะครับคุณผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมครับไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่ไม่ใช่บุคคลธรรมดานะครับในจักรวาลแสนโกฏิอนันตจักรวาลนั้นจะหาผู้ใดเทียบเคียงพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นหาไม่ได้เลยครับนี่ผมไม่ได้พูดเกินความจริงนะครับแม้ว่าผมจะไม่ได้เกิดทันในยุคสมัยของท่านแต่เรื่องราวเกียรติประวัติและสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่ท่านเป็นครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายอันเป็นมรดกธรรมและเป็นคุณูปการอันสูงสุดสืบต่อมาจนถึงรุ่นผมในปัจจุบันแค่นี้ก็นับว่าท่านเป็นบุคคลอัศจรรย์ที่สมควรแล้วครับที่คนมากมายต่างยกย่องนับถือท่านเป็นมหาปูชนียาจารย์พร้อมทั้งได้ร่วมกันน้อมถวายรูปหล่อทองคำเพื่อเป็นสักการะบูชาแด่ท่านไว้ถึง8องค์ด้วยกันครับ ไม่ว่าที่ใดในโลกที่มีลูกหลานท่านไปอยู่นะครับเหล่าศิษยานุศิษย์ต่างก็ระลึกนึกถึงท่านอยู่เสมอ ดังนั้นการที่วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลจะจัดสร้างห้องของหลวงปู่ขึ้น ก็เพื่อให้เหล่าศิษยานุศิษย์ที่มาอยู่ที่นี่ที่เมื่อใดก็ตามที่คิดถึงท่าน ก็สามารถมาสักการะพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ห้องนี้ได้ครับ พระสมุห์พิชิต ฐิตชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลท่านได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการสร้างห้องหลวงปู่ไว้ว่า วัตถุประสงค์หลักที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะท่านให้ไว้ ท่านบอกไว้ว่า ควรจะมีห้องไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง เช่น นายกรัฐมนตรี หรือผู้ปกครองเมืองนั้นมาเยี่ยม เราน่าจะต้อนรับอย่างสมเกียรติ แล้วจะต้อนรับอย่างไรให้ดูสมภูมิกับผู้อยู่กับครูบาอาจารย์ ก็เลยเป็นดำริที่จะจัดทำห้องพระผู้ปราบมารพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ส่วนแนวคิดในการออกแบบท่านก็ให้ไว้อีกว่า คนไทยมาต่างแดนอยากกลับบ้าน น่าจะมีสักที่ที่มาแล้วรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านเมืองไทยอันอบอุ่น ผมจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจรอบๆห้องหลวงปู่กันนะครับ จะได้รู้ว่าห้องนี้เนี่ยจริงๆไม่ธรรมดาเลยนะครับ แต่ได้ถูกออกแบบมาอย่างประณีตทุกขั้นตอน ลักษณะการใช้โทนสีของห้องนี้ให้ความรู้สึกอบอุ่น ให้ความรู้สึกถึงความเป็นไทย แต่ก็ยังสอดคล้องกับสถาปัตยกรรมโดยรวมของวัดนะครับ โดยในส่วนที่ให้ความรู้สึกเป็นไทยก็อย่างเช่น สีไม้ของห้องนี้จะเป็นไม้แบบที่ใช้แถวๆบ้านเรานะครับ จะได้สัมผัสถึงบ้านเรือนไทยสมัยก่อน ตัดกับสีทองเลื่อมๆแบบวัดหลวง หรือพระราชวังไทยๆ แม้ลวดลายวอลเปเปอร์เองก็เลือกใช้ที่ให้ความรู้สึกเป็นไทยนั่นเองครับ แค่เข้ามาในห้องนี้นะครับ ก็รู้สึกเหมือนได้กลับเมืองไทยเลยครับ มันรู้สึกได้ถึงกลิ่นของความเป็นไทยที่แบบแทรกซึมผ่านเนื้อไม้และการตกแต่งของห้องนี้ มันทำให้รู้สึกเหมือนเราได้กลับบ้านมากๆเลยครับ ตรงกลางห้องจะเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่องค์จำลองนะครับ ด้านหลังก็มีภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่ประดิษฐานเช่นกัน คุณผู้ชมครับที่เห็นลวดลายข้างหลังนี้เป็นดอกบัวนั้นก็เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรานะครับ เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีณอำเภอสองพี่น้องนะครับ บริเวณที่ท่านเกิดนั้นเป็นบริเวณที่มีแม่น้ำไหลมาบรรจบกันทำให้ที่ดินตรงนั้นเป็นเกาะที่มีรูปร่างคล้ายดอกบัวสองดอกมาบรรจบกัน เราจึงเรียกดินแดนตรงนั้นว่าโลตัสแลนด์นั่นเองครับ ปัจจุบันโลตัสแลนด์ก็เป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานพระเดชพระคุณหลวงปู่เช่นกันครับ ดังนั้นดอกบัวจึงเป็นสัญลักษณ์ที่มีความลึกซึ้งเกี่ยวเนื่องกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ครับ พระอาจารย์ท่านได้เมตตาอธิบายไว้อีกว่า เข้ามาในห้องนี้ต้องรู้สึกเคารพศรัทธาเลื่อมใสในตัวท่าน เหมือนได้ไปกราบในดินแดนเกิดของท่านจริงๆครับ ตรงฝาผนังโดยรอบของห้องพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ ก็จะเป็นนิทรรศการขนาดย่อมนะครับ เกี่ยวกับประวัติของพระเดชพระคุณหลวงปู่และเขียนเป็นภาษาอังกฤษ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ชาวท้องถิ่นที่สนใจและอยากทราบเกี่ยวกับประวัติของพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยได้เข้ามาศึกษาครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าทุกครั้งที่ผมนำสาธุชนชาวท้องถิ่นมาชมวัด ผมก็ไม่พลาดที่จะพามาชมห้องนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเล่าถึงประวัติของพระเดชพระคุณหลวงปู่ให้ฟังด้วยครับ สิ่งที่ทำให้ชาวท้องถิ่นสนใจนั้นก็คือ การที่ท่านเป็นบุคคลที่เราให้ความเคารพนับถือมาก ถึงกับสร้างห้องไว้เพื่อระลึกนึกถึงคุณ เพียงแค่นี้นั้น เขาก็คิดว่า The Great Master คนนี้ย่อมเป็นบุคคลไม่ธรรมดาแน่ๆ ลูกศิษย์ลูกหาถึงได้ให้ความเคารพยกย่องนับถือถึงเพียงนี้ แสดงว่าสิ่งที่ The Great Master ของเราสั่งสอนนั้น ก็ยังเป็นสิ่งที่ดีจริง และก็น่าเชื่อถือเช่นกันครับ สำหรับในช่วงเวลาปกตินะครับ ห้องหลวงปู่ก็จะใช้ไว้ต้อนรับสาธุชนที่มาเยี่ยม ชมวัด และอนุญาตให้สาธุชนได้มานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิหลังถวายเพลนะครับ เพราะนโยบายของวัดที่ต้องการให้สาธุชนทุกคนที่มาวัดได้บุญกันไปครบทั้งทานศีลภาวนา จึงเปิดห้องนี้ไว้ต้อนรับสาธุชนทุกคณะเป็นประจำครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับความ Amazing อย่างที่ 4 ของวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลนะครับ ขอบอกเลยครับว่าถ้าคุณผู้ชมเคยไปเยี่ยมศูนย์สาขาอื่นๆ ที่มีห้องหลวงปู่อยู่บ้างเนี่ย อาจจะรู้สึกคุ้นเคยและชินตากับการออกแบบแบบนี้นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าพระอาจารย์พระสมุห์พิชิต ฐิตชโยเนี่ยท่านไม่เคยออกแบบไว้กับตัวครับ ท่านได้เดินทางไปทั่วโลกไปช่วยสร้างวัด สร้างหอฉัน สร้างห้องหลวงปู่ ไว้ให้ศูนย์สาขาต่างๆ ทั่วโลกด้วยครับ For this episode, we talk about the fourth wonder of Wat Phra Dhammakaya Newcastle, which is the chamber of the Great Master พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร the rediscoverer of Dhammakaya meditation, due to the fact that today it's his birthday and it's his 136th year anniversary. ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความ Amazing อันที่ 4 ของวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลนี้นะครับสำหรับตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวของอะไรติดตามชมกันได้เลยนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์และสวัสดีท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย